เราอยู่แก๊งนักข่าวนะคะนี่มาเร็วนี่ทีมสื่อนะคะทีมสื่อเอาอีกายเข้ามาเลยนี่นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนข่าวนี้อยู่กับ Bogus Suptar นะคะ วันนี้ในบ้านของเรานะคะ อยู่ในงานไพมันนั่นเองค่ะ ที่พัทยานะคะโอ้แต่ละขบวนคือแบบว่า
ขบวนยาวมาก
และหรูอลังการมากๆและหรูอลังการมากๆเลยนะคะอ่ะ ไปเจอโยชิอะไรแบบอลังการมาก
เมื่อกี้เจอของธรรมชาติก็น่ารักมาก
ใช่ไหมอ่ะถ้างั้นป่ะเราไปดูบรรยากาศกันค่ะ ได้เลยค่ะโยชิ
แต่ตอนนี้นะคะขอพื้นที่ก่อนนะคะ
วันนี้โยชิ นั่งอยู่บนรถเลยนะคะ ทุกคนค่ะนี่
ขอพื้นที่ในการตั้งขบวนก่อนค่ะ
โยชิสวยมากนี่ไง นี่ทุกคน วันนี้เจอโยนะคะ เดี๋ยวน้องจะนำขบวนนะคะนี่ไงวันนี้น้องจะนำขบวน เอานะคะวันนี้จากทีมอะไรนะคะ
ออโต้แบทค่ะ
โอ้โหวันนี้แต่ละคนจัดเต็มมากเลยนี่ไงเห็นไหมเป็นตัวแทนหน่อยว่าองค์กรเราทำอะไรบ้าง
ตอนนี้นะคะออโต้แบทของเรานะคะ ก็เปิดอยู่ที่สาขาพัทยานาเกลือค่ะ เป็นศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจรนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยค่ะ เปลี่ยนยางในราคาพิเศษ3แถม1แล้วก็โปรโมชั่นน้ำมันเครื่องอีกมากมายค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะแม่นาตาเลียนะคะ นี่แม่นาตาเลียกับน้องตาลค่ะ อุ้ยสวยมากเลยอะยังไงครับประกบน้องตาลเลยแม่
ก็ ดับเลยอ่ะ
<laughs>
ไม่ค่ะแม่
เนียนละมุน
อะไรนะอะไรนะ
คือคนมงค่ะ
เออใช่แม่คือคนมงทุกเว
บริเวณพื้นที่ตรงนี้นะคะ
นี่ไงเห็นไหม
เราขอพื้นที่นะคะ
นี่
เดี๋ยวเราจะนำคนลงมา
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศสีสันกันนะคะ
set up ขบวนนะคะ ขอเคลียร์พื้นที่
สวยมากโยชิโยชิ
เพราะว่ารถมีปัญหา แล้วก็ตามด้วย Miss Queen Plus Size นะครับ
นี่ โยชิมาแล้วค่ะ
อันนี้ก็เดินเป็นแบบดรัมเมเยอร์นะฮะ
นี่ไงเห็นไหม
แล้วต่อด้วยวงโยธยาทิตโรงเรียน
อันนี้จากที่ไหนยังไงคะ
พอทราบครับ
นี่โห ยังไง เห็นไหม ไปดูต่อขอบคุณนะคะ วันนี้ทุกคนแบบว่าสีสันจัดเต็มมากเลยนะคะ นี่เราให้ดูแบบ เนี่ยสวัสดีค่ะ อันนี้จากองค์กรไหนคะ นี่ไงเห็นไหมโอเคป่าสวัสดีค่ะ
ครับ
มิสเตอร์อะไรคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่ไง
อ๋อ Mister Inter Mister อะไรวะ
โรตูโรตู
รถทู
Mister Model Mister Model ในสายสะพาย
รถทู Mister MI ครับปีนี้ครับ
อ๋อ MI ใช่ไหมเดี๋ยวเจอเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณอะไรคะ
สงกรานต์ครับผม
คุณสงกรานต์นะคะนี่คุณอะไรคะเนี่ย
ปอนครับปอน
ฮะ น้องปอนนะคะอีกคนหนึ่งค่ะ
นนท์ครับ
โอเคค่ะ
บันทึกภาพค่ะนะคะ
น้องแจ็คกี้ค่ะ
ของขบวนแรกของเราค่ะ
นี่
นำโดยคณะผู้บริหารนะคะเมืองพัทยา
สาว นี่สาววัดไซของเรานะคะ
คณะผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัลค่ะ
วันนี้เป็นคณากรเป็นคณากรนี่ไงเห็นไหม
สมาคมนะคะนักธุรกิจ กลางคืนนะคะแล้วก็จะมีจากมูลนิธิต่างๆ องค์กรต่างๆนะคะที่เข้าร่วมสำหรับขบวนแรกของเราค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าขบวนแรก นำโดยคณะผู้บริหารค่ะนำทีมโดยพ่อเมืองของเราค่ะนายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์นะคะท่านนายกเมืองพัทยาค่ะ
ไม่ยอมไม่ยอม
Cover dance ครับ cover dance ได้ยินเสียงนี้
สวัสดีค่ะ
หลังอันนี้เป็น
นี่ไงอ๋อ
cover dance เลยครับ ลุกมา standby เลยฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่ไงเห็นไหม นี่
อยู่ตรงเราด้วยเรารักตรงกัน
ธงยักษ์สีรุ้ง
นี่ไงเห็นไหม
ขอประชาสัมพันธ์นะใครขอใครก็ได้นะฮะทุกคนนะฮะอยากจะเดินถือธงยักษ์สีรุ้ง
อะไรนะอะไรนะ
20 เมตรของเรานะ ครับเชิญได้เลยนะฮะใครอยากจะถือธงยักษ์สีรุ้งร่วมขบวนพาเหรดของเราเชิญได้เลย
Tom and Boy ขับพัทยาใช่ไหม นี่ จากอะไรนะคะทานไวเบอร์ออลลี่ พี่ทีสวัสดีค่ะ
Time The Series มาขึ้นรถตรงนี้เลยแล้วใครอยากตามมาเลยฮะ
มายังไงคะ
Time The Series ขึ้นรถเลยนะครับพี่ๆครับพี่ๆลงทะเบียนมาตามสีเนาะ ขอความร่วมมือนะครับรอให้ถึงสีของพี่ๆนะฮะอย่าใจร้อนกันเนาะอเวนีโฮเทลเชิญด้านนี้เลยครับ เดินเป็นขบวนนะฮะ
สวัสดีค่ะนี่อะไรนะ
อเวนีโฮเทลเดี๋ยวประชาสัมพันธ์นะฮะ มาได้เลยครับ
Water Space Water Space สวัสดีค่ะ
อเวนีโฮเทล
โอ้ขบวนนี้สนุกสนาน
Time The Series ครับ Time The Series ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์
นะครับเด ต่อหลังรถคันนี้เลย เดแล้วเดเดินขบวนครับ เดแล้วต่อด้วย RT
อันนี้อะไร
สวัสดีค่ะ
เดินเลยเดินเลยฮะตั้งขบวนเลย ป้า
มาเดียว มาเดียว
Art Modeling ครับได้ยินเสียงจากพานา Art Modeling ขบวนแล้วนะฮะ
สวัสดีสาวๆนะคะนี
คุณนิติวันพัน่เสงนะครับ
สมรสเท่าเทียมนะคะทุกคนค่ะ
ท่านไหนฮะ
ค่ะอุ้ยตามเป็นซีรีส์นะคะ นี่เด็กๆน้องๆนักแสดงค่ะ ยังไงคะคุณพ่อยังไงคะ อะไรนะ Happy Pride ค่ะ
น้องนะคะน้องๆจากที่ไหนคะสวัสดีค่ะ น้องๆจากที่ไหนกันคะ
จะบอกว่าจากบริษัทเดอะไพทอนค่ะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงเห็นแล้วนี่เขามาเดินขบวนกันนะคะ
รู้สึกวันนี้คือดีใจมากและประทับใจมากคือคนให้การตอบรับเยอะเวอร์
อ้าว
แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับชาว LGBT ทุกคนด้วยค่ะ
เอ๊ขอบคุณค่ะ
จะบอกว่าไม่ใช่แค่การเฉลิมฉลองของ LGBTQ+ นะคะ
ค่ะ
ยังมีชายหญิงทุกท่านนะคะ ที่ได้รับการสนับสนุนด้วยนะคะ แล้วก็เฉลิมฉลองไปร่วมกันนะคะ
นี่ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะอันนี้ทีมจากไหนคะเนี่ย
Water Space ค่ะพัทยา Water Space เล่นน้ำทุกวันค่ะ ปี 365 วัน
อ๋อ
เล่นน้ำทุกวันเลยค่ะ
เลิศนี่ไง อ่ะ นี่อยู่กับอาจารย์หนึ่ง ค่ะ นี่เอาหนุ่มๆของเรานะคะนี่ อันนี้จากทีมอะไรนะคะ
พัทยาวอเตอร์สเปซ
อ๋อพัทยาวอเตอร์สเปซ
เรียนเชิญนะคะ เปิดทุกวันค่ะ
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ Happy Pride ค่ะ
ค่ะ อันนี้จากที่ไหนคะ
โตโต้แดนค่ะ
นี่ สวยงามทุกคนเลย โอ้แก๊งนี้ สุดยอด สวัสดีค่ะ แก๊งนี้คือแบบสุดยอดมากเลยอ่ะ นี่โห สวัสดีค่ะเก๋น้องหนุ่มสวัสดีค่ะ นี่ไง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ไง powerpuffgy สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณอาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยังไงคะคุณพศ บ้านคุณพศนะคะ
สวัสดีค่ะ
ไหนคะ
จากพัทยาวอเตอร์สเปซค่ะ
วันนี้เรามาเฉลิมฉลองงาน Pride Month อย่างไรบ้างคะ
ทาง Water Space พัทยานะคะ เราสนับสนุนความเท่าเทียมทางเพศค่ะ แล้วก็ความหลากหลายค่ะ ทางเพศด้วยกันค่ะ แล้วก็เท่าที่รู้มานะคะ ก็คือตอนนี้ความสมรสเท่าเทียมนะคะ ก็คือผ่านเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามา celebrate ค่ะ งาน Pride Month ด้วยกันในหัวข้อนี้ด้วยค่ะ
แน่นอนอยากให้พูดถึง Water Space หน่อยละกันนะคะ ในเรื่องความหลากหลายกับสถานที่ของเราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะสำหรับ Water Space พัทยานะคะ ดูได้เลยก็คือเรามีความหลากหลายทางเพศมากมายค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องตาค่ะพยาวอเตอร์สเปซค่ะ
ครับ สวัสดีครับ แมทธิวครับผม เป็นมัชชานุพัทยาวอเตอร์สเปซครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ อลิสนะคะ เป็นนาง Pride นะคะ เชิญชวนทุกคนนะคะ มาเที่ยวพัทยาวอเตอร์สเปซนะคะ ซึ่งเป็น สงกรานต์365 วันเลยนะคะ มีความหลากหลาย เราจะมีทั้งดนตรี EDM แล้วก็เป็น mix กับ การแสดงนะคะ เกี่ยวกับความเป็นไทยด้วยค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยแลนด์ใช่ไหม ใช่ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
อ่ะสมมติถ้าอยากเข้าไปดูรายละเอียดก่อนที่จะไปเนี่ยต้องดูได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ติดตามได้ทางโซเชียลมีเดียของพัทยาวอเตอร์สเปซได้เลยค่ะ Facebook ค่ะ IG แล้วก็ในส่วนของตัว
TikTok
TikTok ด้วยค่ะ
โอเค ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ ออฟรัชชานนท์ศรีสังนะครับ Top 10 Mister Global Thailand 2024 ในนาม TPN Global นะครับผม
แน่นอนว่าวันนี้เนี่ย Pride Month พัทยาค่ะอยากพูดถึงงานวันนี้หน่อยละกัน
ก็วันนี้ก็รู้สึกแบบเป็นเกียรติมาก ๆ เลยนะครับ ที่เราได้รับเชิญให้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการเรียกร้องสิทธิเท่าเทียมทางเพศที่พัทยาครับผม แล้วก็วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ เลย ขนาดเราไปเดินที่กรุงเทพเนี่ยยังไม่ตื่นเต้นเท่านี้มาก่อนนะครับ แต่วันนี้ตื่นเต้นมาก ๆ เพราะว่าทุกคนคือเมืองพัทยาเป็นเมืองของคนสวย แล้วก็คนเก่งมาก ๆ จริงๆทั้งพี่ๆ LGBTQ เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยครับสำหรับใครที่อยู่แถวพัทยานะครับ สามารถที่จะ walk in มาร่วมขบวนกับพวกเราได้นะครับ จนถึงค่ำของวันนี้เลยครับผม
โอเค ขอบคุณ
ครับ ขอบคุณครับ
กันนะคะ สวัสดีค่ะ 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 อุ้ยเราแบบไม่เราก็บอกแล้วเราตกใจ นี่คุณดารา
สวัสดีค่ะ วันนี้กระเซาะกระเซิงลมแรงมากค่ะใช่ค่ะ
นี่ไง เพิ่งมาถึงใช่ไหม นี่
เนี่ยฮะเดี๋ยวเรารอถ่ายรูปรวมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
โอเคเดี๋ยวเจอกันสองสาว สมรสเท่าเทียมผ่านเราจะแต่งงานไหมคะลูก แต่งไหมแต่งไหม
จริงๆก็มี plan ค่ะ มี plan แต่ว่ารอการวางแผนแล้วอะไรให้มัน
บอกไหมบอกก่อนแต่งอ่ะ
แต่ง แต่งแล้วแต่ว่ารออะไรให้มันเข้าที่เข้าทางก่อน
ไม่จริงพอเรารู้ว่ามันมีสมรสเท่าเทียมผ่านแล้วดีใจไหม
ดีใจมาก เราคุยกันว่าเราหนูถามเขาว่าจะแต่งไหม เขาก็บอกว่าเออแต่งอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวอย่างนี้ใครจะคุกเข่าขอแต่งงานดี
ก็ต้องเป็นเขา เป่ายิงฉุบเอาใครแพ้ก็
ต้องรอดูว่าใครชอบเซอร์ไพรส์มากกว่ากัน
อ่า
นี่ไงน้องกันกับเอลตี้นะน่ารักขอบคุณค่ะ